แทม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 ประกาศรายชื่อ 14 สาวไทยลุยโปแลนด์แล้วทุกคน โค้ชออสของเราวัดใจส่งชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บออกศึก ประกาศ 14 ผู้เล่นแล้วทุกคนนะคะ นัดแรกเจอโปแลนด์พรุ่งนี้ 4 มิถุนา68 และแล้วหัวเสาของเราก็ได้แก่ กัปตันเพียวอัชราพรคงยศ ตามด้วยน้องบุ๋มบิ๋มของเราก็มาครับทุกคนชัชชุออน แล้วก็น้องเฟิร์นนะคะ ออมสินศศิภาพร และก็น้องยูฟ่าดลพร บีหลังก็ 2 คนแน่นอน น้องบีมพิมพิชยากับน้องโมเมธนชานะคะ ตอนแรกพี่โจคิดว่าพี่ออสอาจจะโยกบีมไปเล่นหัวเสาหรืออะไรยังไง แต่แน่ชัดแล้วเล่นบีหลังเหมือนเดิมนะคะ คอยเปลี่ยนกับบีม แล้วก็ middle block นะคะ ก็ได้แก่น้องแนนของเราทัดดาวนึกแจ้ง แล้วก็เตยหัตถยา แล้วก็ส่งน้องไก่วิมลรัตน์ตามมาด้วยลิเบโรก็แน่นอนค่ะ 2 คนน้องแป้นกับน้องแบมนะปียนุชแล้วก็จีดาภา และเซตเตอร์ก็เป็นน้องชมพู่พรพันธ์เกิดปราดนะคะ แล้วก็น้องนุกนิกณัฐนิชาใจแสนนะ เพราะฉะนั้น line up แน่นอนมาเรามาดู line up 7 คนกันนะคะ กัปตันเพียวยืนแน่นอนนะคะ พี่โจคิดว่าน่าจะไขว้กับบุ๋มบิ๋มไปเลย อัดกันไปเลยอ่ะ เอาง่ายๆนะคะ ยืนไขว้กัน แล้วก็บีมบีหลังก็ไขว้กับชมพู่นะ ส่วนเตยกับแนนเนี่ยก็ไขว้กันนะคะ แนนเนี่ยไปอยู่หน้าเพียวนะคะ เตยอยู่หน้าบุ๋มบิ๋มนะ แล้วก็น้องยูฟ่าเนี่ยพี่โจคิดว่าน่าจะเป็นตัวเปลี่ยนนะคะสำหรับบุ๋มบิ๋มนะคะ แล้วก็ออมสินกับเฟิร์นเนี่ยน่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเพียวนะ ส่วนแป้นแน่นอนค่ะ แป้นกับแบมเวลาเล่นก็สลับกันเองอยู่แล้วนะ งวดนี้เราส่งชุดใหญ่ไฟกระพริบของเราลงไปเรียกว่าแบบเต็มสูบเต็มสูบทุกคน 14 รายชื่อออกมาแล้วถูกอกถูกใจแฟนๆและ FC ไหมเนาะเม้นมาเมาส์มอยกันจ้า พี่โจคิดว่าเนี่ยเป็นชุดใหญ่ของเราแล้วนี่แหละ เป็นแบบชุดที่ work สุดดีสุดแล้วเนี่ย ลุย ส่งใจเชียร์น้องๆกันได้เลยนะคะ พรุ่งนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น 14 นาฬิกา สาวไทยปะทะเดือดสาวโปแลนด์แน่แน่แน่ส่งกำลังใจเชียร์สาวไทยกันเยอะๆนะ ไทยแลนด์โบบาโบบา